สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับลูน่า รับหน้าที่สปอยมังงะช่องอ้วนน้อยซอยสองนะคะ มังงะที่จะนำมาสปอยนี้มีชื่อเรื่องว่า To You We Were Demons หรือแด่คุณจากอดีตปีศาจ ผลงานของนาการิสุโคสุเกะ ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด เล่มจบนะคะ เล่มนี้เป็นเล่มที่สี่ ไปติดตามรับฟัง ตอนที่ สิบเก้า อายาเซไปที่บ้านของโคตะหลังจากที่เขาไม่ได้ไปทำงานหลายวันนั่นเพราะเธอกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาหลังจากที่หายตัวไปอย่างกระทันหัน ด้านมาโกโตะที่ยังคงบีบคอโคตะอยู่นั้นได้หยุดมือ หลังจากได้กลิ่นบางอย่างก็จะบอกให้ทุกคนออกไปจากที่นี่ พอเขาเปิดประตูออกไปก็พบว่าด้านนอกร้อนมาก นั่นก็เพราะกำลังมีไฟไหม้ ฮิโตมิเห็นแบบนั้นก็รีบชี้ไปที่ทางหนีไฟทันที แต่โคตะกลับยังคงยืนอยู่ที่เดิม เหมือนรอรับความตาย เห็นแบบนั้นมาโกโตะก็เข้ามาห้ามเขาพร้อมกับบอกว่าเขาจะทิ้งทุกอย่างไปแบบนี้ไม่ได้ เพราะคนที่เพื่อนคนนั้นต้องการก็คือตัวเขาเอง ดังนั้นเขาจะตายไม่ได้อย่างเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นชีวิตของทุกคนจะตกต่ำไปแบบฟรีๆ และจะไม่สามารถเดินหน้าได้อีกเลย พอได้ยินแบบนั้นเขาก็ลุกขึ้นแล้วก็รีบออกไปทันที หลังจากออกมาได้ เขาก็เอาแต่นั่งอยู่ที่ม้านั่งพร้อมกับบอกตัวเองว่ามาโกโตะพูดถูก ดังนั้นเขาต้องห้ามวิ่งหนีเพื่อคนรอบข้างและเพื่อตัวเขาเอง ตกเย็นวันนั้นมาโกโตะตามมิโอะที่กำลังควงแขนผู้ชายคนหนึ่งไปในร้านอาหารสุดหรู เขาปล่อยให้ทั้งคู่พูดคุยกันสักพัก ก่อนจะเข้าไปวางเงินบนโต๊ะ พร้อมก็บอกว่าขอซื้อเวลาของเธอ ผู้ชายคนนั้นจึงถามว่าเขาเป็นใคร แต่เขาไม่ได้ตอบคำถาม เพียงแค่บอกว่าเขาเห็นผู้ชายคนนั้นผ่านทางทีวี นั่นทำให้เขารีบวางกุญแจห้องให้เธอก่อนจะเดินออกไป จากนั้นเธอก็ถามมาโกโตะว่ามาหาเธอทำไม เขาจึงบอกว่าช่วงเวลาไม่กี่เดือนทำให้พวกเขาห่างเหินกันได้ขนาดนี้ จากนั้นก็คุกเข่าลงคำนับต่อเธอ พร้อมกับขอร้องให้เธอกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเขา เพราะเขาไม่สามารถสร้างชีวิตใหม่กับใครได้อีกเลยนอกจากเธอ แต่เธอกลับเทแชมเปญลงบนหัวของเขาพร้อมกับบอกว่าทุกคนเป็นเพียงอดีตในชีวิตที่ผ่านมาของเธอ เธอจึงอยากรู้ว่าคนแปลกหน้าอย่างเขาจะปล่อยเธอไว้คนเดียวได้ไหม พอได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจแล้ว จากนั้นก็ลุกขึ้นแล้วเดินออกไปแต่ก็หันกลับมาบอกเธอว่าแม้เธอจะทิ้งทุกคนไว้ข้างหลังได้ แต่เธอไม่มีวันหนีอดีตของตัวเองได้ แต่เธอกลับคิดว่าเขาบ้าไปแล้ว จากนั้นก็โพสต์รูปถ่ายคู่แหวนที่ผู้ชายคนใหม่ซื้อให้ลงโซเชียล ก่อนจะกลับไปที่ห้อง เธอทิ้งตัวลงบนเตียง เพราะรู้สึกว่าตัวเองเมาเกินไป จากนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ซึ่งเธอก็รับสาย โดยไม่ได้ดูเลยว่าใครโทรมา และเสียงที่ดังขึ้นมาก็คือเสียงของมาโกโตะ เขาได้ถามเธอว่ารู้สึกเวียนหัวใช่ไหม เธอจึงถามกลับไปว่าเขาทำอะไรเธอ ซึ่งเขาก็หัวเราะออกมาก่อนจะบอกว่าในตอนแรกมันจะยังอาการไม่รุนแรง แต่พอปล่อยไว้นานกว่านี้มันอาจจะฆ่าเธอได้ ซึ่งมันก็คือสารบางตัวที่เขาแอบป้ายมันไว้บนแหวนก่อนที่เธอจะจูบมัน แต่เธอยังโชคดีที่เขามียาแก้ เพียงแค่เธอยอมคุยกับเขาเท่านั้น ไม่นานจากนั้นเธอก็ยอมให้เขาเข้ามาในห้อง จากนั้นเขาก็ให้ยาแก้กับเธอ แต่สุดท้ายมันก็เป็นแค่ยาปลุกเซ็กที่ทำให้ร่างกายของเธอร้อนไปทั้งตัว จากนั้นเขาก็ให้เธอถอดเสื้อผ้าและให้ผ้าปิดตาเธอไว้ แล้วบังคับให้เธอทำตามที่เขาบอกเพื่อแลกกับยาแก้พิษ หลังจากนั้นก็ถอดผ้าปิดตาของเธอออก ซึ่งมันทำให้เธอตกใจมาก เพราะคนที่เธอกำลังทำให้ในตอนนี้คือโคตะ ซึ่งจากนั้นมาโกโตะก็บอกว่าภาพคนเย่อหยิ่งที่ชอบรังแกคนอื่นกำลังช่วยผู้ชายที่เคยรังแกเป็นอะไรที่เซ็กซี่มาก มากจนทำให้เขารู้สึกอิจฉาขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ นอกจากนี้ยังบอกอีกว่าเขาเคยบอกเธอไปแล้วว่าไม่สามารถหนีจากอดีตที่เคยทำได้ และนี่คือผลที่เธอต้องได้รับ เพราะทุกคนต่างรู้ดีว่าที่โคตะถูกรังแกมาตลอดมันมาจากเธอ ตอนที่ยี่สิบ มาโกโตะเปิดภาพของมิโอะที่ควงชายคนหนึ่งขณะเดินออกจากโรงแรมด้วยกันให้เธอดู พร้อมก็บอกว่าเขาจำได้ว่าผู้ชายที่เธอควงคือผู้กำกับหนัง เอ วี ที่แม่ของโทชิโอเป็นนักแสดงในสังกัด เธอใช้ร่างกายของตัวเองเข้าแลกเพื่อให้ได้วิดีโอชุดนั้นมา ดังนั้นก็ใส่มันไว้ที่โต๊ะของรินทาโร่ ซึ่งรินทาโร่ได้ใช้มันแลกเปลี่ยนกับวิดีโอที่โคตะเตรียมไว้ให้โทชิโอ ซึ่งทั้งหมดเธอก็เป็นคนจัดฉากมันขึ้นมา แต่เธอก็บอกว่ามันเป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้น แต่คนที่เริ่มต้นการกลั่นแกล้งโคตะก็คือเขา เขาจึงบอกว่าเขาเข้าใจสิ่งที่เธอต้องการจะสื่อแล้ว ดังนั้นเขาจึงอยากได้พยานในการตัดสินเรื่องนี้ หลังจากนั้นเขาก็เรียกรินทาโร่ออกมา ซึ่งหลังจากสิ้นเสียงรินทาโร่ก็เปิดประตูตู้เสื้อผ้าออกมา นั่นทำให้มิโอะตกใจไม่น้อยที่เขาซ่อนอยู่ที่นี่ เธอจึงถามว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เขาเดินออกมาพร้อมกับบอกว่าเขามาเพื่อบันทึกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เลวขนาดไหน จากนั้นก็หันไปถามมาโกโตะว่าอยากให้เขามาเป็นพยานใช่ไหม แล้วเขาก็เริ่มเล่าเรื่องตั้งแต่แรก เขาบอกว่าในตอนนั้นเขารู้สึกอิจฉาที่โคตะกับโทจิโอะเข้ากันได้ดี จนเขาสังเกตเห็นข้อความบางอย่างทิ้งไว้ใต้โต๊ะ โดยบอกว่าเขาสามารถใช้วิดีโอใต้โต๊ะเปลี่ยนกับวิดีโอของโคตะได้ เพราะเขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่ยังไม่ทันได้ตรึกตรอง เขาจึงทำตามคำแนะนำนั้น ซึ่งวันต่อมาความสัมพันธ์ของโคตะและโทจิโอะก็เปลี่ยนไป ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกดีมาก แต่ในตอนนั้นเอง มิโอะก็เข้ามาบอกว่าเธอรู้ว่าเขาเป็นคนเปลี่ยนวิดีโอ และเธอจะช่วยเขาเก็บเป็นความลับหากเขาช่วยเธอ และสิ่งที่เขาต้องช่วยเธอก็คือการตั้งกล้องไว้ในห้องแต่งตัว แล้วส่งให้เธอเพื่อนำมันไปขาย และเพราะแบบนั้นเขาจึงได้เห็นยูซึเอะเข้าไปช่วยตัวเองด้วยชุดของคานะในวันนั้น นอกจากนี้เธอยังขู่บังคับให้ยูซุเอะบอกว่าโคตะเป็นคนที่ช่วยตัวเองกับชุดของคานะ นอกจากนี้เธอยังเป็นคนให้เขาถ่ายภาพในห้องน้ำของเธออีก และนั่นเป็นหลักฐานว่าเธอเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด เธอทำให้ทุกคนคิดว่าโคตะแอบถ่ายเธออยู่ตลอดเวลา หลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด เธอก็บอกให้เขาหุบปาก พร้อมกับด่าทอเขาไปด้วย แต่เธอกลับถูกเขาตบหน้าอย่างแรงจนล้มลงไปกับพื้น จากนั้นก็โยนรูปถ่ายใส่เธอ แน่นอนว่าเธอไม่สามารถโต้ตอบได้ เพราะอาการมึนหัวที่เข้ามาโจมตีเรื่อยๆ จนเธอต้องเอ่ยปากขอยาถอนพิษ ซึ่งมาโกโตะก็ยื่นมันออกมาตรงหน้าของเธอ ก่อนจะยัดใส่มือโคตะ พร้อมกับบอกว่าคนเดียวที่มีสิทธิ์ตัดสินว่าจะให้อภัยเธอหรือไม่ ก็คือโคตะแค่คนเดียว เธอจึงยันตัวลุกขึ้นก่อนจะชี้หน้ามาโกโตะพร้อมกับบอกว่าเขากำลังจะโยนความผิดให้เธอคนเดียวใช่ไหม ทั้งๆที่เขาเองก็มีส่วนผิดด้วย เขาจึงบอกว่าเขารู้ว่าเขาและเธอควรได้รับโทษในสิ่งที่ทำลงไป แม้ว่ามันจะไม่ได้มาจากการกระทำของโคตะก็ตาม แต่มันก็กลับมาเล่นงานในตอนท้าย ซึ่งตอนนี้เขาสูญเสียสถานะทางสังคมไปแล้ว ใบหน้าของคานะก็เละไปหมด ครอบครัวของยูซึเอะแตกสลาย และถูกคานะกัดอวัยวะเพศจนขาด ในขณะที่คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดอย่างเธอยังคงดำเนินชีวิตต่อไป ซึ่งเขาไม่สามารถยอมให้เกิดขึ้นได้ เขาจึงอยากรู้ว่าเธอจะสามารถขอโทษโคตะได้ไหม จากนั้นโคตะก็บอกว่าที่ผ่านมาเขามองเธอจากจุดเดียวเสมอ เขามีความสุขเมื่อพวกเธอยอมให้เขาเป็นเพื่อนด้วย แม้ว่าจะถูกรังแก แต่เขาก็คิดเสมอว่าสักวันมันต้องดีขึ้น เพราะแบบนั้นเขาจึงยิ้มออกมาได้ แล้วทำไมเธอถึงทำกับเขาแบบนั้น เธอเงียบไปพักหนึ่งก่อนที่ภาพในอดีตจะย้อนกลับคืนมา ในวันที่เธอเดินออกจากโรงแรม พร้อมกับผู้กำกับหนัง เอ วี เธอก็เดินสวนกับโคตะ แม้ว่าเขาจะบอกว่าจะไม่บอกใคร แต่เธอก็ไม่เชื่อคำพูดของเขาอยู่ดี คิดถึงจุดนี้ เธอก็เริ่มโวยวายออกมาอีกครั้ง ก่อนจะปัดมือที่ถือยาของเขาทิ้ง ก่อนจะบอกว่าเธอยอมตายดีกว่าที่จะยอมรับความสงสารจากเขา ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด โคตามองยาที่หล่นอยู่บนพื้นก่อนจะบอกว่าเพิ่งนึกบางอย่างขึ้นมาได้ ดูเหมือนว่าเขาจะเคยเจอมิโอะก่อนที่จะย้ายเข้ามาเรียนซะอีก ย้อนกลับไปในตอนนั้น มิโอะเป็นเด็กที่เรียนดีมาก ระหว่างพักเพื่อนในห้องได้เข้ามาหาเธอ เพื่อชวนไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกันในวันเสาร์นี้ ซึ่งเธอคิดว่ามันน่าสนใจมาก แต่ท่าทีของเธอก็ทำให้เพื่อนคิดว่าเธอจะไม่ไปด้วย จึงบอกว่าไม่เป็นไร ก่อนจะเดินออกไป โดยไม่รู้เลยว่าเธอต้องการจะไปด้วย เย็นวันนั้นเธอเอาคะแนนไปให้พ่อดู ซึ่งเขาก็บอกให้เธอทำคะแนนให้ได้มากกว่านี้ ซึ่งเธอก็รับปากก่อนจะลองอนุญาตให้ไปเที่ยวสวนสนุกกับเพื่อนในวันเสาร์นี้ แต่เขาก็เอาแต่นิ่ง จนเธอต้องบอกว่าเธอไม่เรียนกวดวิชาในวันนั้นเช่นเดียวกัน เขาจึงหันมาหาเธอพร้อมกับบอกว่าอย่าพยายามทำเรื่องโง่ๆ เพียงใช้ชีวิตตามที่เขาบอกก็พอ วันต่อมาหลังเลิกเรียนมิโอะก็ได้แวะร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งเธอเดินเข้าไปในร้านแล้วหยิบขนมชิ้นโปรดขึ้นมาก่อนจะแอบยัดมันใส่กระเป๋าเพราะนึกถึงคำพูดของพ่อเมื่อวานนี้และอยากเอาชนะมันบ้างแต่ในตอนนั้นเองโคตะก็เข้ามาเห็นแต่เขาก็ไม่ได้ตะโกนบอกคนอื่นๆแต่เพียงแค่นั้นก็ทำให้เธอวิ่งออกจากร้านแต่ก็นับเป็นโชคร้ายที่ฝนดันตกลงมาก่อนเธอจึงไปไหนไม่ได้ซึ่งเขาก็เดินตามเธอมาก่อนจะบอกว่าเขามีร่มอยู่และเธอสามารถไปกับเขาได้ซึ่งเธอก็ยินดีที่อาศัยร่มเขาเพื่อกลับบ้านระหว่างทางเขาก็ถามเธอว่าทำไมถึงทำแบบนั้นซึ่งเธอก็บอกว่าที่บ้านเธอค่อนข้างเข้มงวดทำให้เธอต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ตลอดเวลาเธอจึงอยากลองทำอะไรตามใจตัวเองบ้างซึ่งจากนั้นเขาก็พูดราวกับว่าเข้าใจเธอทุกอย่างนั่นทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นทั้งยังสบายใจที่ได้อยู่กับเขาอีกด้วยดังนั้นก่อนจะแยกกันจึงแลกเบอร์โทรกันไว้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเธอก็ได้คุยกับเขาตลอดซึ่งมันทำให้ชีวิตของเธอมีความสุขขึ้นเธอเริ่มมีเพื่อนและห่างจากพ่อมากขึ้นจนกระทั่งเธอได้รับข้อความจากเขาที่บอกว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างจากนั้นเธอก็ไม่ได้รับการติดต่อจากเขาอีกเลยเธอจึงไปที่โรงเรียนของเขาแต่ก็ได้ยินมาว่าเขาไม่ได้มาโรงเรียนเช่นเดียวกันสุดท้ายเธอจึงกลับบ้านโดยที่ไม่รู้อะไรเลยและนั่นก็เป็นวันที่พ่อถามเธอว่าเธอทำอะไรอยู่ในช่วงนี้เพราะดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้สนใจการเรียนเลยซึ่งมันทำให้เขาเป็นห่วงเธอมากเธอจึงถามกลับไปว่าเป็นเพราะเธอไม่ได้ทำตามสิ่งที่เขาบอกใช่ไหมเป็นเพราะเธอไม่ได้แสดงออกเหมือนอย่างที่เขาอยากให้เป็นใช่ไหมพอได้ยินแบบนั้นเขาก็ตบหน้าของเธอทันทีพร้อมกับบอกให้เธอกลับไปสงบสติอารมณ์ในห้องซะหลังจากนั้นทุกอย่างในชีวิตเธอก็ดูเหมือนจะแย่ลงเพราะเสียผู้สนับสนุนทั้งสองคนไปพร้อมๆกันเธอจึงต้องการใครสักคนที่จะเข้ามาปิดช่องโหว่ในใจเธอได้สองปีต่อมาเธอได้เจอกับโคตะอีกครั้งในห้องเรียนซึ่งเขาย้ายเข้ามาใหม่และเขายังได้นั่งข้างเธอด้วยเธอถามเขาว่าทำไมถึงหายไปกระทันหันแบบนั้นแต่เขากลับบอกว่าเธอน่าจะจำคนผิดแล้วซึ่งมันทำให้เธอหงุดหงิดมากเพราะเธอได้กลายเป็นคนแปลกหน้าของเขาไปซะแล้วและเธอก็ได้แต่บอกให้ตัวเองลืมเขาไปซะจนกระทั่งเธอเดินผ่านเขาในตอนที่กำลังเดินออกจากโรงแรมพร้อมผู้ชายคนหนึ่งรอยยิ้มของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนว่าเขากำลังยิ้มเยาะเธอปัจจุบันโคตะยังคงบอกเธอว่าในตอนนั้นเขาจำเธอไม่ได้จริงๆพอได้ยินแบบนั้นเธอก็ร้องไห้ออกมาก่อนจะบอกว่าเธอเป็นคนที่โง่มากจากนั้นก็กล่าวขอโทษต่อโคตะและยอมรับว่าทั้งหมดเป็นความผิดของเธอเองได้ยินแบบนั้นเขาก็หันไปหามาโกโตะเพื่อขออนุญาตซึ่งพอได้รับการพยักหน้าตอบกลับมาเขาก็บอกเธอว่ามาโกโตะไม่ได้ใส่ยาพิษกับเธอมันเป็นเพียงยานอนหลับปริมาณน้อยเท่านั้นเธอจึงมีอาการเวียนหัวแบบนี้นั่นทำให้เธอผ่อนคลายมากขึ้นแต่ในตอนนั้นเองรินทาโร่ก็บอกว่าบทลงโทษของเธอยังน้อยเกินไป ว่าแล้วก็ยัดยาบางอย่างใส่ปากของเธอทันที ซึ่งมันทำให้เธอทรมานอย่างเห็นได้ชัด มาโกโตะเห็นแบบนั้นก็หันไปชกหน้ารินทาโร่พร้อมกับถามว่าเอายาอะไรให้เธอกิน ซึ่งเขาก็บอกว่ามันคือยาพิษของจริง ซึ่งคนบาปแบบเธอควรได้รับมัน ได้ยินแบบนั้นมาโกโตะก็กัดฟันแน่น ก่อนจะบอกให้โคตะโทรเรียกรถพยาบาล ซึ่งโคตะก็ทำตาม แต่ในตอนนั้นเองเพื่อนคนนั้นก็โผล่มาทางหน้าจอทีวี พร้อมกับบอกรินทาโร่ว่าอย่าเพิ่งขัดจังหวะฉากอารมณ์ของพวกเขา รินทาโร่จึงตะโกนกลับไปว่าการเอายาพิษให้มันเป็นความคิดของเขา แต่เขายังคงยืนยันว่านั่นคือสิ่งที่รินทาโร่ทำด้วยตัวเอง เป็นการทำนอกเหนือหน้าที่ ซึ่งหลังจากนั้นรินทาโร่ก็บอกว่าสำหรับเขาแล้ว คนที่ทำให้เขาหงุดหงิดสมควรได้รับการลงโทษ ซึ่งเขาคิดว่าเพื่อนของโคตะก็สนุกไปด้วย นอกจากนี้ทั้งเพื่อนของโคตะและมิโอเองก็ทำเหมือนกับเขาเป็นเบี้ยล่าง ซึ่งมันทำให้เขาหงุดหงิดมาก เพื่อนของโคตะได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าเข้าใจดี ดังนั้นเขาจะใช้ของที่รินทาโร่รักที่สุดมาต่อรอง ว่าแล้วก็ยกของที่มีรูปของโทจิโอขึ้นมา ซึ่งนั่นทำให้รินทาโร่รีบวิ่งออกไปทันที จากนั้นมาโกโตะก็ถามเพื่อนคนนั้นว่ายังคงมองพวกเขาจากระยะไกลอยู่ใช่ไหม ซึ่งเพื่อนคนนั้นก็บอกว่าพวกเขาเข้าใกล้มิโอะและเกือบจะล่อเขาออกไปได้ และเขาก็คิดถึงโคตะมาก แต่เขาก็อยากเห็นว่าโคตะจะมีท่าทียังไง ถ้าเขาสัมผัสสมบัติที่สำคัญที่สุดของโคตะ คำพูดนั้นทำให้โคตะนิ่งไปพร้อมกับถามตัวเองว่าเขาคงไม่ได้หมายถึงแบบนั้นใช่ไหม แต่เขาก็ต้องผิดหวังในตอนที่เห็นว่าชุดที่เพื่อนคนนั้นใส่คือชุดทำงานร้านสะดวกซื้อของเขา และมันก็ชัดไปอีกตอนที่เห็นอายาเซะเข้ามาตามเพื่อนคนนั้นกลับไปทำงานหลังหมดเวลาพัก ตอนที่ ยี่สิบสอง รถพยาบาลมารับมิโอออกไป โดยที่มาโกโตะก็นั่งไปกับรถด้วย พร้อมกับภาวนาให้เธอไม่เป็นอะไร ด้านโคตะเองก็กำลังวิ่งไปที่ร้านสะดวกซื้อที่เขาทำงานอยู่ เพื่อไปช่วยอายาเซะ นั่นก็เพราะเขาไม่อยากดึงเธอเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย ใช้เวลาไม่นานเขาก็มาถึง แล้วก็รีบถามพนักงานคนอื่นที่อยู่ในร้าน แต่พนักงานก็ตอบกลับมาด้วยความมึนงงสงสัยว่า เธอออกไปกับเขาได้สักพักแล้ว เขาจึงเดินออกจากร้าน พร้อมกับตั้งคำถามว่าเพื่อนคนนั้นพยายามจะทำอะไรกันแน่ จากนั้นก็หยิบโทรศัพท์ออกมาเพื่อติดต่อเธอ แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ และในตอนนั้นเองมีรถตู้คันหนึ่งขับมาทางด้านหลังของเขา ก่อนจะมีคนใช้ถุงคลุมหัว แล้วจับเขาขึ้นรถไป ในขณะเดียวกัน โคตะได้พาอายาเซะไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอได้ถามเขาว่ามีเรื่องอะไรจะคุยกับเธอ เขาจึงจับมือเธอ พร้อมกับบอกว่าชอบเธอมาก และอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอ แต่เธอกลับถามว่าเขากำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ เพราะโคตะที่เธอรู้จักเป็นคนถ่อมตัวและไม่ประสากับการจีบผู้หญิง อีกอย่างวงการที่เธอทำงานอยู่ ก็ทำให้เธอจับสังเกตถึงความผิดปกติได้เร็ว ดังนั้นอย่าคิดว่าจะปลอดภัย แม้จะอยู่ในที่สาธารณะก็ตาม ว่าแล้วก็หยิบส้อมขึ้นมาจ่อที่คอของเขาทันที จากนั้นก็บอกให้เขาอยู่นิ่งๆ แล้วตอบคำถามของเธอมา หลายวันมานี้เธอติดต่อโคตะไม่ได้ และดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนทำให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าเขาคือโคตะ ซึ่งมันเป็นเพราะเขาใช่ไหม เขาไม่ได้ตอบคำถามเพียงจับมือเธอไว้แล้วถามว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ถูกข่มขืนต่อหน้าโคตะ นั่นทำให้เธอตกใจมาก และอยากรู้มากกว่าเดิมว่าเขาเป็นใครกันแน่ จังหวะนั้นเขาก็แย่งส้อมจากมือเธอไปแล้วแทงมันเข้าที่แขนของตัวเองจนคนในร้านหันมามอง ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้สนใจว่าจะอยู่ในที่สาธารณะหรือเปล่า เพราะโดยปกติคนทั่วไปมักไม่ได้สนใจความเจ็บปวดของคนอื่น เธอจึงถามเขาอีกว่าเขาเป็นใครกันแน่ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาคือเพื่อนของโคตะ และเพราะแบบนั้นเขาจึงต้องการที่จะเข้าใจความเจ็บปวดและความหลงใหลของโคตะ แต่เธอก็บอกว่านั่นมันก็แค่ข้ออ้าง เพราะจริงๆแล้วเขาก็เป็นแค่คนโรคจิตเท่านั้น เขาจึงบอกอีกว่าเขารู้จักโคตะมากกว่าที่เธอรู้จักเสียอีก อีกด้านชายสองคนที่จับโคตะขึ้นรถมาถึงจุดหมายแล้ว แต่ดูเหมือนจะรู้ว่านั่นอาจจะไม่ใช่ตัวจริง แต่ถึงแบบนั้นก็ยังคงจับตัวเอาไว้ เพราะหวังว่าตัวจริงจะมาหา พวกเขาจึงได้นำตัวไปไว้ที่โกดังแห่งหนึ่ง อายาเซถามเพื่อนของโคตะว่าจะทำอะไรกับโคตะ และเธอก็อยากให้เขาคิดดีๆก่อนจะตอบ เพราะความปลอดภัยของเขาขึ้นอยู่กับคำตอบของเขา แม้คำพูดของเธอจะฟังดูน่ากลัว แต่เขากลับไม่ได้มีทีท่าเกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย ทั้งยังบอกอีกว่า ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นอันตรายต่อโคตะเลย ว่าแล้วก็เปิดแอปส่งข้อความที่เป็นของเธอให้เธอดู ซึ่งข้อความสุดท้ายที่เธอส่งออกไปคือ ตอนที่เธอออกมากับเขา ซึ่งได้บอกลูกน้องของเธอให้จับเขาเอาไว้ เห็นแบบนั้นเธอก็หยิบโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมาดู เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมีบัญชีของเธอ แต่เธอก็กลับพบว่าเธอเข้าระบบแอปนั้นไม่ได้แล้ว ซึ่งเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นเพราะเขาได้ติดตั้งสัญญาณรบกวนเอาไว้ และเขาก็เชื่อว่า ตอนนี้ลูกน้องของเธอคงจับตัวโคตะไปได้แล้ว ดังนั้นเธอจึงควรรีบไป และหวังว่าจะยังไม่มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้น พอได้ยินแบบนั้น เธอก็รีบออกจากร้านแล้วเรียกรถทันที ระหว่างที่เธอกำลังเดินทาง ลูกน้องของเธอก็ซ้อมโคตะเพื่อถามหาเธอกับเขา แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน เพราะเขากำลังตามหาเธออยู่เหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเชื่อเขาเลย ไม่นานจากนั้นอายาเซก็ไปถึงจุดนัดพบ แล้วเธอรีบเข้าไปในโกดังทันที แต่สิ่งที่เธอเห็นกลับทำให้เธอแปลกใจ เพราะลูกน้องของเธอกำลังมีเรื่องกันเอง เธอจึงถามว่ามีเรื่องอะไรกัน แต่ในตอนนั้นโคตะก็เรียกเธอไว้ก่อน เธอจึงเข้าไปหาเขาพร้อมกับถามว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งเธอก็บอกว่าลูกน้องของเธอต่อยเขาหลายครั้งมาก ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ลูกน้องของเธอบอกให้เธอถอยห่างจากเขา เพราะเขาอันตรายมาก แต่เธอกลับไม่เชื่อทั้งยังบอกว่าเขาถูกจับมัดไว้ขนาดนี้ เขาจะอันตรายยังไง ว่าแล้วก็แก้มัดให้เขาและพาเขาออกไปข้างนอก ระหว่างนั้นเธอก็คิดในใจว่าเธอสามารถเชื่อใจเขาได้ เพราะเขาเป็นคนทำให้เธอรู้สึกว่าเธอยังเป็นมนุษย์ จากนั้นเขาก็กล่าวขอโทษเธอก่อนจะเข้ากอดคอเธอเอาไว้ และถามเธอว่าเธอเจอเพื่อนของเขาแล้วใช่ไหม เพราะถ้าเป็นแบบนั้นเขาก็จะดีใจมากที่เธอไม่เป็นอะไร เพราะเธอเป็นคนสำคัญของเขา ตอนที่ ยี่สิบสาม โคตะยังคงกอดคออายาเซจากทางด้านหลังอยู่แบบนั้น ก่อนจะล้วงมือเข้าไปในเสื้อและกางเกงของเขา ซึ่งเธอก็มีท่าทีเขินอายในตอนแรก พลางบอกว่ารอให้ถึงรถก่อน แต่เขาก็ไม่ฟัง เธอจึงเลือกที่จะผลักเขาออกก่อนจะบอกว่านี่ไม่เหมือนเขาเลย เขาจึงหันกลับมาถามว่าเธอรู้จักอะไรในตัวเขาบ้าง ซึ่งพอได้ยินแบบนั้น มันทำให้เธอนึกถึงคำพูดเพื่อนของเขาที่บอกว่าเธอยังรู้จักเขาน้อยเกินไป และที่ลูกน้องของเธอบอกว่าเขาเป็นคนที่อันตรายขึ้นมาได้ จากนั้นเขาก็ถามเธอว่าเคยเห็นอะไรในตัวเขาบ้าง แล้วเธอเกลียดสิ่งที่เขาเพิ่งทำลงไปบ้างไหม เธอจึงบอกว่าเธอไม่ได้คิดแบบนั้น และอยากให้เขาแสดงตัวตนที่เธอไม่เคยเห็นให้เธอได้รู้ นั่นเพราะเธอจะช่วยเขาเอง และจะไม่ปล่อยให้เขาต้องอยู่ตัวคนเดียว พอได้ยินแบบนั้น เขาก็เข้าไปกอดเธอไว้ทันที ซึ่งระหว่างนั้นเธอก็คิดว่าใบหน้าและน้ำเสียงของเขาเป็นสิ่งที่เธอคุ้นเคย แต่เธอกลับจำเขาที่อยู่ตรงหน้าของเธอไม่ได้ แต่ถ้าฟังจากคำพูดและทัศนคติของเขาแล้ว เหมือนกับว่าเขารู้จักเธอดีกว่าที่เธอรู้จักตัวเองเสียอีก นอกจากนี้มันยังทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย และสามารถนอนหลับไปได้โดยไม่ต้องคิดอะไร ถ้าอยู่ในอ้อมกอดของเขา เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังจมดิ่งลงไปในแม่น้ำที่มืดมิด และรอให้ใครมาดึงขึ้นเพื่อให้พบกับแสงสว่าง และในตอนนั้นเอง โคตาก็หยิบมีดพกออกมาจากกระเป๋าเสื้อของตัวเอง จากนั้นก็ส่งมันให้เธอ พร้อมกับบอกว่าทุกครั้งที่เธอเห็นใครบางคนได้รับบาดเจ็บ มันก็เหมือนกับว่าเธอได้รับความเจ็บปวดนั้นด้วยเหมือนกัน ซึ่งแม้ว่าเธอจะเคยชินกับความเจ็บปวดพวกนั้นแล้ว แต่เธอก็ไม่ควรที่จะต้องทนอีกต่อไป ซึ่งพอได้รับมีดมา เธอก็หันมันเข้าหาตัวเอง โดยจี้ไปที่ช่วงคอ แต่ก่อนที่เธอจะได้ออกแรงกดมันเข้าไป เขากลับดึงมีดออกจากมือของเธอ และแทงใส่มือของตัวเอง พอเห็นแบบนั้นเธอก็ตะโกนถามทันทีว่าเขากำลังทำอะไร แต่เขาก็ไม่ตอบ และเอาแต่กรีดมือของตัวเองอยู่แบบนั้น ก่อนจะทิ้งมีดลงพื้น พร้อมกับบอกว่าเขาไม่เข้าใจตัวเองเลย ดังนั้นเขาจึงอยากให้เธอถอยกลับไปให้ห่างจากเขา เพราะเขาไม่อยากทำร้ายเธอ แต่เธอกลับจับมือเขามาลูบที่ใบหน้าด้วยน้ำตา พร้อมกับความคิดที่ว่าทำไมเขาต้องเป็นคนที่บาดเจ็บตลอด ซึ่งเธออยากให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว คิดได้แบบนั้นเธอก็บอกเขาว่าเธอไม่อยากอยู่ห่างจากเขา นอกจากนี้ยังอยากปกป้องเขาอีกด้วย ดังนั้นช่วยบอกถึงความเจ็บปวดที่เขาต้องเจอให้เธอได้รู้ที มิโอะยังคงรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู โดยมีมาโกโตะเฝ้ามองผ่านกระจกอยู่ตลอดเวลา และในตอนนั้นเองยูซึเอะก็เข็นคานะที่ถูกพันทั้งตัวเข้ามา พวกเขาจึงไปนั่งคุยกันที่โซฟาใกล้ๆ โดยยูซึเอะได้เล่าว่าเขาได้สูญเสียทุกอย่างไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นงานการ ครอบครัว หรือแม้กระทั่งความภาคภูมิใจ ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีความหมายที่จะมีชีวิตอยู่ แต่คานะก็ทำให้เขารู้ว่าเธอยังต้องการเขาอยู่ และเขาก็ได้รับความช่วยเหลือด้วยความรักจากเธอเช่นเดียวกัน ว่าแล้วก็หยิบแท่งไม้สี่เหลี่ยมขึ้นมา ซึ่งมันมีเชือกห้อยอยู่ด้วย มาโกโตะจึงถามว่ามันคืออะไร เขาเลยบอกว่ามันเป็นเครื่องมือที่ทำให้พวกเขาใช้เชื่อมถึงกัน และในตอนนั้นเองคานะก็ตัวสั่นเทาก่อนจะโวยวายอย่างติดๆขัดๆว่ายูซุเอะอยู่ไหน ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นเขาก็นำแท่งไม้ไปคล้องไว้ที่คอของเธอ พร้อมกับบอกว่าเขาอยู่ที่นี่ จากนั้นเขาก็เข็นรถออกไป โดยบอกมาโกโตะว่าแม้มันจะดูเหมือนเป็นเรื่องยาก แต่พวกเขาก็มีความสุขดีในตอนนี้ เขาอยู่กับเธอด้วยความรัก ไม่ใช่เพราะความรู้สึกผิด หรือหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ซึ่งเขาหวังว่ามาโกโตะและมิโอะจะรับรู้ถึงมันได้ แล้วกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง หลังจากที่ยูซึเอะและคานะออกไป มาโกโตะก็คิดว่ายูซึเอะและคานะเสียสติไปแล้ว จากนั้นก็ไปยืนมองมิโอะต่อ ส่วนยูซึเอะได้พาคานะออกมาข้างนอก เพราะอยากให้เธอได้เป็นดอกไม้ที่กำลังบานอยู่ข้างนอก ซึ่งจังหวะนั้นก็มีคนสวนเข้าไปพอดี มาโกโตะยังคงบ่นพึมพำถึงเรื่องที่ยูซึเอะบอกว่ามีความสุข นั่นเพราะเขาคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องล้อเล่นเท่านั้น และในตอนนั้นเองก็มีเสียงดังขึ้นทางข้างหลังของเขา โดยบอกว่าตัวเองได้หว่านเมล็ดพันธุ์ไปแล้ว ส่วนจะออกมาเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับพวกมาโกโตะเอง พอได้ยินแบบนั้นมาโกโตะก็หันกลับไปดู ก่อนจะพบว่าคนที่พูดคำนั้นออกมาก็คือเพื่อนคนนั้นของโคตะ และเพื่อนคนนั้นยังถามเขาอีกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันใช่ไหม ตอนที่ ยี่สิบสี่ มาโกโตะดันเพื่อนคนนั้นไปชนกับกำแพงพร้อมกับถามว่าทำไมถึงยังยิ้มอยู่ได้หลังจากที่ทำลายชีวิตของคนอื่น แต่เขากลับถามกลับมาว่าทำไมไม่ฆ่าเขาซะเลย ซึ่งมาโกโตะก็คิดว่าทำแบบนั้นมันก็พอช่วยให้รู้สึกดีขึ้นมาเล็กน้อย เขาจึงถามอีกว่าพร้อมจะฆ่าเขาและตกนรกไปยังจุดที่ต่ำสุดแล้วหรือยัง เมื่อเห็นมาโกโตะเงียบก็ถามขึ้นอีกว่ารู้สึกยังไงหลังจากได้เจอมิโอะในวันนี้ เพราะสิ่งที่เขาได้รู้ก็คือเธอชอบโคตะและเขาก็ยังชอบเธออยู่ พอได้ยินแบบนั้นมาโกโตะก็ปล่อยมือจากเขาด้วยมืออันสั่นเทา เขาจึงบอกอีกว่าเธอทำเรื่องไม่ดีกับโคตะมากมาย ซึ่งมันแปลว่าเธอรักโคตะมาก แต่วันนี้ความจริงได้ปรากฏแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับโคตะ และมันทำให้เขาสงสัยว่าถ้าเธอตื่นขึ้นมา เธอจะเลือกใคร ถ้าให้เขาพูดในมุมมองของเธอ ก็คงมองว่ามาโกโตะไม่เหลืออะไรแล้ว แต่ก่อนจะพูดจบ มาโกโตะก็บอกให้เขาหุบปาก ก่อนจะพุ่งเข้าใส่เพื่อหวังจะทำร้ายเขา แต่เขาก็สามารถหลบการโจมตีได้ ทั้งยังถามอีกว่าตอนนี้อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของมาโกโตะคืออะไรกันแน่ ซึ่งถ้าหากมาโกโตะอยากเป็นคนพิเศษ ก็จะต้องพาโคตะกลับมา พอได้ยินแบบนั้น มาโกโตะก็ถามกลับไปว่าเขากำลังพยายามยุยงให้ทำอะไรกันแน่ แต่เขาก็บอกว่าแค่อยากแนะนำให้ได้พบความสุขเหมือนยูซูเอะและคานะ และในตอนนั้นเองเสียงจากห้อง ไอ ซี ยู ก็ดังขึ้น ทั้งสองจึงหันไปดูและเห็นว่าเจ้าหน้าที่กำลังเข้าไปดูอาการของมิโอะ ซึ่งมาโกโตะก็รีบพุ่งไปเกาะกระจกทันที ระหว่างนั้นก็ถามเธอในใจว่าเธอจะเลือกใครกันแน่ ใช้ความคิดสักพักเขาก็บอกว่าจะยอมให้เพื่อนคนนั้นได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่พอหันกลับไปก็พบว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว อายาเสะนอนเฝ้าโคตาตลอดเวลาหลังจากที่พาเขาเข้ามาที่บ้านได้ ไม่นานนะเขาก็รู้สึกตัวขึ้นมา ซึ่งเขาก็ถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนกันเธอจึงบอกว่านี่คือบ้านของเธอ เพราะกลัวว่าถ้าหากไปที่โรงพยาบาลจะมีปัญหาตามมา แต่ก็ไม่มีเรื่องให้กังวล เพราะเธอเคยทำแบบนี้มามาก ดังนั้นเธอจึงรับรองได้ว่าเธอเก่งเรื่องนี้ไม่แพ้ใคร ว่าแล้วก็ยื่นน้ำให้เขาพร้อมกับถามว่าเขารู้จักเพื่อนคนนั้นมากแค่ไหน ซึ่งเขาก็บอกว่าแทบไม่รู้จักเลย เธอจึงบอกอีกว่าเธอได้เจอเพื่อนของเขาแล้ว และดูเหมือนว่าจะหมกมุ่นเรื่องของเขามาก และยังบอกอีกว่าอยากเจอเขาตัวจริง พอได้ยินแบบนั้น เขาเลยบอกว่าเขาเองก็รู้สึกถึงอีกคนที่อยู่ในตัวเขาเหมือนกัน ซึ่งเป็นคนที่รู้จักเขาทุกอย่าง และกว่าเขาจะรู้ตัว เขาก็เสียท่าให้กับมัน ซึ่งผลให้ความทรงจำของเขาหายไปบางช่วง เหมือนกับว่ามีคนออกมาใช้ชีวิตแทนเขา ซึ่งช่วงหลังๆมานี้ เขารู้สึกว่าสูญเสียความทรงจำไปนานมาก จนมันทำให้เขากลัวว่าสักวันเขาจะหายไปจริงๆ และสิ่งที่เขากลัวมากที่สุดก็คือ การหยุดตัวตนของเขาไม่ให้ทำร้ายคนอื่นไม่ได้ แต่พูดยังไม่ทันจบ เสียงโทรศัพท์ของอายาเสะก็ดังขึ้น เขาจึงถามเธอว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่เธอกลับไม่ได้ตอบอะไรกลับมา เพียงบอกไปว่าเขาเคยบอกให้เธอไปห่างจากเขา แต่ถ้าเธอทำแบบนั้นและปล่อยเขาไว้คนเดียวพร้อมกับเรื่องทุกข์ใจ เธอก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงทิ้งทุกอย่างแล้วอยู่กับเขา พอได้ยินแบบนั้นเขาก็ตกใจจนเห็นได้ชัด เธอจึงบอกอีกว่าเธอทำแบบนั้น เธอก็จะถูกไล่ล่าเหมือนกัน ซึ่งมันจะทำให้เขาตกอยู่ในอันตรายไปด้วย เธอจึงอยากให้เขาลืมสิ่งที่เธอพูดไป เขาเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะบอกว่า แม้เขาจะดูไม่เอาไหนแต่เขาคิดว่าเขาสามารถปกป้องเธอได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกจากห้องแล้วโยนโทรศัพท์ลงแม่น้ำไป ซึ่งมันทำให้เธอรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก ซึ่งพวกเขาได้ตกลงกันว่าจะไปที่บ้านของเขาในคืนนี้ แล้วค่อยวางแผนว่าจะทำยังไงต่อไป ระหว่างทางเธอเล่าให้เขาฟังว่าเธอเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เด็ก จึงถูกส่งตัวไปที่บ้านเด็กกำพร้า แต่เธอเข้ากับที่นั่นไม่ได้ ซึ่งมันทำให้เธอไม่มีเพื่อนไปด้วย สุดท้ายเธอจึงเลิกที่จะหนีออกจากที่นั่น จนเธอได้เจอกับหัวหน้าองค์กรที่เธอทำงานอยู่ปัจจุบัน ตอนแรกเธอคิดว่าน่าจะทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้น เพราะในที่สุดก็จะมีคนคอยสนับสนุน ซึ่งมันทำให้เธอตกลงไปในหลุมที่ลึกกว่าที่เป็น เธอกลายเป็นเครื่องมือของเจ้านายโดยสมบูรณ์ เธอถูกบังคับให้มีความสัมพันธ์ และต้องทำงานให้องค์กร ซึ่งมันทำให้เธอรู้สึกชินชากับความเจ็บปวดของตัวเอง แต่โคตาก็เป็นคนเดียวที่ทำให้เธอรู้สึกว่ายังเป็นมนุษย์อยู่ ได้ยินแบบนั้น เขาก็บอกว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรเพื่อเธอเลย แต่เธอก็ยืนยันว่าเขาได้ทำไปแล้ว ในตอนนั้นเองก็ถึงบ้านของเขาพอดี เขาจึงรีบไขประตูเข้าไป ซึ่งทันทีที่เข้าไปในห้องได้ เธอก็พุ่งกอดเขาจนทำให้ล้มลงไป แน่นอนว่าเธอยังคงคร่ำเขาไว้แบบนั้น ก่อนจะค่อยๆกดหน้าลงมาเพื่อหวังจะจูบเขา แต่ในตอนนั้นเอง เขาก็สังเกตเห็นรินทาโร่ที่อยู่ใต้เตียง ด้วยความตกใจ เขาจึงรีบเด้งตัวขึ้นทันที พร้อมกับถามรินทาโร่ว่ามาทำอะไรอยู่ที่นี่ ซึ่งรินทาโร่ก็ออกมาจากใต้เตียง พร้อมกับบอกว่าเขารอโคตะอยู่หลายวัน นั่นก็เพราะอยากชวนโคตะมาตามหาเพื่อนคนนั้นด้วยกัน และแล้ว To You We Were Demons หรือแด่คุณจากอดีตปีศาจเล่มที่สี่ก็จบลง สำหรับวันนี้ลูน่าคงต้องขอลาไปก่อน โปรดติดตามพบกับ To You We Were Demons หรือแด่คุณจากอดีตปีศาจเล่มที่ห้าได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับดิฉันลูน่า วันนี้จะมาแจ้งข่าวดีให้เพื่อนๆทราบนะคะ ตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอยสองของเรานะคะ ได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วค่ะ แบบ สามสิบห้า บาทต่อเดือน ซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรม ที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหด ความสยอง เพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคต อีกทั้งก็ยังมีอีโมจิของตัวแสบๆเอาไว้ให้ใช้งานด้วย ถ้าหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติความโหดแบบจัดเต็ม ไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้น รีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอดด้วยนะคะ